ฮาโรโรสวัสดีครับผมเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับผมกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับจากช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเรา ถูก challenge มาจากคุณผู้ชมนะครับว่าลองเล่นในงบ100 บาทดูดิว่ามันเท่าไหร่จะได้เท่าไหร่ได้หรือเสียผลปรากฏว่า ก็เล่นได้2เกมนะเพื่อนๆแต่ว่าก็ นะ <laughs> ไปดูกันเองแล้วกัน EP ก่อนหน้านี้เพื่อนๆโอเค มาต่อครับจะต่อกันที่หน้าเว็บ sand24h นะครับผมเพื่อนๆกับ เงินลงทุน500 บาทเพื่อนๆขอขยับมาอีกนิดหนึ่งแล้วกัน100 บาทแม่งไม่ไหวจริงๆคือน้องไหวบอกเลยว่าไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวผมก็บอกว่าไม่ไหวแล้วแหละตอนนี้ที่ รอบนี้โอเคเพื่อน เรามาเบสกันที่ ตาละ5 บาทแล้วกันเพื่อนๆ ปั้นตังไปก่อนนะเพื่อน ดู ลองดูงบที่งบ500แล้วกัน100แม่งมันไม่ work ครับ ขอ500แล้วกัน
赞。
ดูว่าจะเข้าหรือไม่เข้าอะอะไรยังไง ยังคงอยู่ในเกมสล็อตของค่าย PG อยู่นะเพื่อน
宁财旺盛。
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่
666。
ถ้า100ไม่ work ก็ลอง500แล้วกัน เหนื่อยใจจริงๆอ่ะ100เพื่อนขนาดเล่นตาละบาทอ่ะ bet ต่ำสุดอ่ะเพื่อนๆคิดดูเหอะ แม่งไม่ขึ้นว่ะขนาดแบบ คือเป็นเกมในใจที่บอกว่าแม่งเป็นเกมที่กูแบบกูชอบที่สุดมันแตกบ่อยที่สุดแล้วเงี้ยคือแบบโอ้โหก็ยังไม่ได้ตรงนี้ก็ถือว่าสวยอยู่
太秀了。
ก็ยังเข้าได้อยู่โอเค ก็ลองที่500แล้วกัน ไม่หนักเพื่อนเราบอกเลยว่า ตานี้ไม่หนักเล่นไม่หนักกัน
赞。
เล่นน้อยได้น้อยเล่นหนักได้หนักเขาบอกว่า ก็ลองเก็บหอมรอมริบไปสำหรับคนที่แบบลองเล่นแบบ
666。
ทุนน้อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆอ่ะ กำลังตอนนี้น้องไหวมะเขือม่วงกำลังศึกษาดูว่า งบน้อยเนี่ยมันจะน้อยสักที่เท่าไหร่100 500 1,000 700อย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆอ่ะลองดูลองดูลอง คือทุกอย่างมันต้องลองอ่ะ ไม่ลองไม่รู้อ่ะ
太秀了。
สวยนะสวยนะ เข้าไหมโอ้โหเฮียไม่เข้า เสียดายว่ะ มันไม่ค่อยเข้าอ่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ วันเสาร์อ่ะเสาร์5หรือเปล่าวะวันนี้เสาร์1หรือเปล่าเสาร์อะไรเสาร์2โหไม่ค่อยเข้าเลยเพื่อน เล่นไป30ตาแล้วเมื่อกี้เอาไปอีก แม่ง50ตาเลยครับ ก็ลองดูอ่ะเรื่อยๆอ่ะโอ้โหแม่งสวยอ่ะ
666，太秀了！
เออมา กระทิงทองเข้านะ กระทิงทองเข้า ถ้ากระทิงทองเข้านี่แบบ แล้วแบบมันแตกตรงกระทิงทองอ่ะโอเคเลยแหละ
666
เข้าไหมเข้าเหอะเข้าไอ้เหี้ยไม่เข้าเสียดาย ถ้าเข้านี่กระทิงทองมันคูณไปเลย ไม่ค่อยเข้าอ่ะเพื่อน โอ้โหสวยงาม ก็อย่างว่าเพื่อนๆตาละ5บาท5บาท10บาท โอ้โหคูณ10แม่งเข้ามาส้มส้มเหี้ยส้มไม่เข้าเสียดายถ้าส้มเข้านี่แม่งคูณ10เลยนะเมื่อกี้ โอ้โห โห
666，
คือมันเหมือนพลาดอ่ะมันเหมือนพลาดอ่ะเพื่อนๆอารมณ์ประมาณนี้คือแบบเราเหมือนเราทำอะไรพลาดผิดพลาดไปเงี้ย
太秀了！666，太秀了！
มันก็ยังไม่ work อยู่ดีว่ะเพื่อนๆ30ตาเลยครับผม bet เพิ่มนะเพื่อนๆลองดูลองดูมันไม่ค่อยแตกอ่ะวันนี้มันไม่ค่อยแตกเลยอ่ะ เนี่ยเห็นปะ ได้มาอีกสัก11ตา 3ตาสุดท้ายนะ
666
ไม่ได้เพื่อนๆว่ะ100ก็ไม่โอเค500ก็ไม่โอเคแม่ง อ่ะต่อไปกูลองแม่งตาละพันดู ลงทุนงบ1,000ดูโอเคครับผมเพื่อนๆสรุปคือก็ยังไม่ work อยู่ดีนะ งบน้อยอ่ะงบน้อยไม่ work ว่ะ ไม่รู้นะสำหรับคนอื่นอาจจะ work นะแต่สำหรับน้องไหวว่ายังไม่ work อ่ะ เดี๋ยวลองมันต้องลองหลายๆครั้งดูอ่ะเพื่อนๆอันนี้มันยังครั้งแรกดูงบน้อยอย่างเงี้ยงบน้อยครั้งแรกอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวลองแบบตาต่อไปแล้วลองแบบงบน้อยแต่ทุ่มหนักดูไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ